ดีครับพี่หมอระวีครับ
ครับผม
ครับครับ
สวัสดีครับคุณยิทธิยงกับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับอยู่กับอาจารย์วันวิชิตด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์วันวิชิตครับ
ครับถามพี่หมอระวีนะครับที่ให้เกียรติสัมภาษณ์ด้วยนะครับมองการเคลื่อนไหวนักศึกษานักเรียนเที่ยวนี้นี่พี่หมอเห็นอะไรในปรากฏการณ์เหล่านี้
ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยฮะผมอยากจะเสนอเห็นแยกเป็นสองประเด็นนะฮะ
ครับ
ประเด็นแรกคือธรรมชาติของม็อบ นักศึกษารุ่นใหม่กับทางออกของสังคมจะไปทางไหนนะครับ ในประเด็นแรกนะฮะธรรมชาติเนี่ยผมแยกเป็น4ประเด็น
ครับ
ประเด็นแรกเนี่ยหนึ่งปรากฏการณ์นี้เป็นแฟลชม็อบ ซึ่งเป็นลักษณะ globalization ลักษณะม็อบแบบนี้เนี่ยจะนัดเร็วฮะแล้วนัดในพื้นที่จำกัดไม่สามารถมารวมตัวกันที่กรุงเทพมากันเต็มไปหมด
อืม อ่า
อย่างนี้มันต้องเป็นม็อบในสมัยก่อนที่ต้องมาค้างคืนซึ่งมีการจัดการที่ยุ่งยากมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นแฟลชม็อบที่ฮ่องกงนี่คือตัวอย่างที่เห็นชัดเจนเขาอาจจะชุมนุมที่สุราษฎร์เช้าเย็นกลับ
อืม
ชุมนุมที่เชียงใหม่นัดบ่ายค่ำก็กลับแล้วนะฮะ
อืม
มาแสดงออกอันนี้คือเป็นธรรมชาติที่หนึ่งธรรมชาติที่สองเนี่ยนะฮะ เราต้องแยกนักศึกษานักเรียนที่บริสุทธิ์กับคนที่ชักใยอยู่เบื้องหลังนะฮะ
อืมอืม
ซึ่งการแยกเนี่ยวันนี้แยกไม่ได้แล้วครับมันผนึกเป็นอันเดียวกันแล้ว
อืมอืม
ต้องใช้ระยะเวลายาวนานพอสมควรจะ1 ปีถึง5 ปี
อืม
เราถึงจะแยกออกมาได้
ครับ
ประการที่3นะฮะเป็นธรรมดาของนักเรียนนักศึกษากับความไร้เดียงสา
ครับ
เหมือนสมัยผมนะฮะเราก็มีความเชื่อมั่นว่าเราคิดถูกคิดถูกคิดอะไรถูกนะฮะ
อืม อืม ครับ
กระทั่งเวลาผ่านมาอีก 3-40 ปีเนี่ย บางประเด็นเราถึงบอกว่าเราคิดผิดนะฮะ ดังนั้นเนี่ยอนาคตอีก10
อืม
ปี20 ปีคนเหล่านี้ จะเป็นคนพูดเองว่าตอนนั้นเขาคิดผิดที่เขาทำแบบนี้
ครับ
เช่นตัวอย่างนะฮะ อาจจะอีกไม่นานเกินรอภายใน 3-4 ปีนี้เขาอาจจะพบว่าอ๋อ พอมีการเปลี่ยนแปลงแบบที่เขาคิด เกิดสมมติว่าฝ่ายประชาธิปไตยชนะการเลือกตั้งแล้วมาบริหารบ้านเมือง
ครับ
อีกหลังจากนั้นอีกปีเดียวเขาบอกโอ้แม่งคอร์รัปชันมากกว่ารัฐบาลประยุทธ์อีก อย่างนั้นนะฮะเขาถึงจะเริ่มเห็นด้วยตัวเขาเองที่จะเปลี่ยนความคิดเขาได้นะฮะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า ครับ
แล้วประการสุดท้ายนะฮะในช่วงนี้นะธรรมชาติของม็อบเนี่ยอธิบายยังไงเขาก็ไม่ฟังหรอกครับจนกว่า
อืม
เขาจะสุดทางเหมือนที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้
ครับ อืมอืม
เช่นตัวอย่างนะฮะสมมุติว่าแก้รัฐธรรมนูญ
อืม
รัฐบาลสภายอมแก้ตั้งสสรมาใหม่
ครับ
ร่างรัฐธรรมนูญใหม่เสร็จใช้เวลาปี2 ปีประชามติหมดเงินไป
ครับ
15,000 ล้าน
อ่า
แล้วปรากฏว่าถ้าการโหวตปรากฏว่าประชาชนไม่เห็นด้วยในการแก้มาตรา 1-2 แล้วผลการโหวต แพ้
อืม
ประชาชนขอไม่เอารัฐธรรมนูญใหม่
ครับ
เชื่อเลยฮะว่านักศึกษาเขาจะยอมเขาอาจจะเบาลงฮะแต่ไม่ยอมอยู่ดีเขาหาว่าโกงประชามติอยู่ดีครับ
อื ม อืมอืม
หรือสมมตินะฮะประชามติชนะนะฮะเอาเป็นไปตามรัฐธรรมนูญใหม่นะครับ
อืม ครับ
โหวตผ่านมาเอาเกิดการยุบสภาเลือกตั้งใหม่ สมมตินะฮะได้บิ๊กตู่กลับมาเป็นนายกเขาหาว่าโกงการเลือกตั้งอีกครับอันนี้ผมว่าเป็นธรรมชาติเราต้องเข้าใจตรงจุดนี้ก่อน
อืม ครับ
นะฮะอันนี้ถ้าเราเข้าใจจุดนี้ก็จะมาถึงทางออกครับผมว่าทางออกตัวนี้นะฮะของรัฐบาลของสภาของพรรคการเมืองหรือของประชาชนทุกคนนะฮะ
ครับ ครับ
ผมว่าทางออกตัวนั้นมีอยู่สองแนวฮะ แนวที่หนึ่งก็คือถ้ารัฐบาลไม่ยอมตามข้อเรียกร้อง
อืมอืม
นะฮะ ถ้าไม่ยอมปั๊บในที่สุดม็อบเหล่านี้จะยกระดับขึ้นฮะเป็นธรรมดาของม็อบถ้าเราก่อม็อบเป็นนักศึกษาเราก็ต้องยกระดับครับเปรียบเทียบที่เห็นตัวอย่างคือม็อบฮ่องกงครับ
อืม ครับ
ก็จะต้องมีการยกระดับขึ้นในเมื่ออ้าวแฟลชม็อบที่โรงเรียนนี้ที่อนุสาวรีย์ที่ตรงไหนแล้วรัฐบาลก็ปล่อยให้พูด
อืม
รัฐบาลไม่คุกคามไม่เหมือนสมัยก่อนนะสมัยก่อนนึกออกไหมฮะสมัยรัฐบาลทักษิณและบันยิ่งลักษณ์เนี่ย
อืม อืม
พวกผมเองต่อสู้หรือสมัย ถนอมประภาสเราต่อสู้เนี่ยเราถูกคุกคามนะฮะถูกยิง
อา
ไม่ใช่เหมือนกับรัฐบาลตอนนี้
อ๋อ ครับ
เห็นไหมฮะม็อบกปปสกับม็อบพันธมิตรบาดเจ็บและล้มตายเนี่ยหลายพันคนนะฮะไม่ใช่หลายร้อยนะฮะหลายพันคน
ผมผม ผม ครับผมจำได้ ผมจำได้ในช่วงวัยหนุ่มพี่หมอต้องไปหลบอยู่ตาม พื้นที่ดอยสูงภูสูงอะนะฮะ
ใช่ครับนี่แหละฮะแต่นี้
อืมอืม
ถ้าเขายกระดับขึ้น ครั้งเนี้ยมันก็ เขาก็ต้องเรียนแบบม็อบของฮ่องกงนะครับ
อืมอืม
เข้ายึด BTS เข้าปิดตรงนั้นเข้าปิดอยู่ตรงนี้พอเขายกระดับขึ้นนะฮะ
อืมอืม อืม
มันก็จะเกิดความวุ่นวายขึ้นตำรวจก็ต้องเข้าจัดการฮะเหมือนฮ่องกง
อืม
พอจัดการบ้านเมืองวุ่นวายเศรษฐกิจเสียหายสุดประชาชนส่วนหนึ่งก็จะรับไม่ได้
อืม
พอรับไม่ได้ได้ต้องรัฐบาลก็ต้องจัดการรุนแรงขึ้นนะครับ
ครับ
เหมือนสมัยคุณอภิสิทธิ์นะฮะ
ครับ
พอใช้ความรุนแรงขึ้นมันก็จะไม่จบ
ครับพี่หมอครับ
แล้วถ้าเกิดครับ
อีกสักคำถามนะครับใน
ครับ
สถานการณ์แบบนี้เนี่ย ทำอย่างไรดีหรือมีช่องทางอย่างไรดีครับที่จะเป็นคำตอบ
ก็ในประเด็นนี้นะฮะตะกี้ผมพูดมาแล้วทางเลือกที่หนึ่งของรัฐบาลก็คือ
อืม
ไม่ยอมตามข้อเรียกร้องในที่สุดก็จะเกิดแฟลชม็อบขึ้นมาก็อีกทางหนึ่งตอนนี้นะฮะน่าจะเป็นทางที่รัฐบาลเลือกจากการที่รัฐบาลใช้คณะกรรมการแก้ศึกษาการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือท่าทีของพรรคภูมิใจไทยผมพยาธิที่ประกาศออกมาแล้วนะฮะ
ครับ
คือหนึ่งก็ต้องดูแลความสงบของแฟลชม็อบอย่าใช้ความรุนแรงใช้แค่มาตรการทางกฎหมายอันนี้อันที่หนึ่งนะฮะ
ครับ
อันที่สองก็ต้องยินยอมให้สู่การเข้าสู่โหมดแก้รัฐธรรมนูญ
ครับ
ใช้เวลา1 ปีถึง1 ปีครึ่ง
อืมอืม
มีการ วันที่1เนี่ยจะมีการเข้าสภาแล้วครับ
ครับ
เอาญัตติแก้รัฐธรรมนูญเข้าสู่สภาก็น่าจะมีการยอมปลดล็อกมาตรา256ให้มีการตั้งสสรขึ้น
1 กันยานี้นะฮะ อืมอืม
นะฮะใช้เวลาปีถึงปีครึ่ง
อืม
แล้วก็ประชามติ ถ้าผ่านก็เข้าสู่โหมดการเลือกตั้งใหม่
ครับ
แต่สิ่งที่ต้องเตรียมนะฮะเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งใหม่ถ้าบิ๊กตู่กลับมา ไม่นานฮะนักศึกษาก็จะกลับมาอีกหาว่าโกงการเลือกตั้งเผด็จการทหารได้เปรียบ
อืม
แต่ถ้าพรรคเพื่อไทยมา
อืม
แบบม็อบ ฝ่ายนักศึกษาอาจจะไม่มาแต่อยู่ได้ไม่นานนะฮะถ้าฝ่ายพรรคเพื่อไทยทำเหมือนในอดีตคอร์รัปชันโกงกินคราวนี้กลายเป็นม็อบผู้ใหญ่แล้วครับกปปสพันธมิตรจะกลับมาใหม่ครับ
อืม อืม อืมอืมอืม
แต่ว่าทั้งหมดนี้จะไม่มาต่อเมื่อ ไม่ว่าพรรคใดชนะการเลือกตั้งกลุ่มใดเลือกตั้งต้องไม่โกงครับ
ครับ
ต้องไม่โกงอันนี้ถึงจะหมดปัญหาครับผม
ครับครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณพี่หมอระวีมากนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณ